แกะซิได้อะไร เรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร
ป๊าป๊าไม่รู้ใช่ไหมได้ตัวอะไร อุ้ยมันเห็นการ์ดเลย
ว้าว
มันเหมือนเห็นการ์ด
ว้า
ต้องปิดไว้ก่อน
ว
ปิดไว้ก่อนเผื่อเป็นการ์ดเผื่อเป็นการ์ด
อืม
กล่องขาดเลย โอเคไม่ใช่การ์ดไม่ใช่การ์ด
ดูซิดูซิ
อ๋ออุ้ยไม่มีการ์ดกัน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
แล้วนึงขอเอาการ์ดออกมาก่อน ปิดไว้ก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
เป็น photo เลย
ว้าว
อุ้ย
เฮ้ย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 
อะไรก็ไม่รู้
ดึงออกมาเร็ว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 
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย
เฮ้ย
การ์ดอะไรเอ่ย
เออเป็นการ์ดให้เล่น การ์ดของเขานั่นแหละมั้ง
ไม่มีการ์ดและอันนี้การ์ดแน่นอน
อุ้ย เออแกะเร็วๆจะได้รู้
ก็เข้าไม่ได้ เหมือนมีปีกอะ อย่าบอกนะได้ตัวนี้
เออเรารู้เราสิ
แน่นอนเลยเดี๋ยวจับตรงปีกนี่ตรงนี้
เออลองดูก่อน
ไม่รู้จะได้ตัวอะไร
เร็วแกะมาเร็วๆจะรู้แล้วจะรู้แล้วเย่เร็ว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 
อุ้ยได้ตัวนั้นจริงด้วย
จริงเปล่าว้ายอุ้ยสวย
ทำไมตามันไม่เหมือนกันนะ
เหมือนเปล่าดูดิตัวอะไรเร็วโชว์หน่อย
ตัวนี้
อุ้ย
ตัวนี้ ตัว